โอเค น่าจะได้ละ
แอบมองอยู่เนี่ย เห็นปั๊มอยู่พอดีฮ่าฮ่า
คราวนี้เราเห็น ถ้าเกิดใครเห็นหน้าจอครูไม่เต็มเนี่ย ก็ให้แบบว่ามาจิ้มจิ้มที่ตรงหน้าจอที่ครูแชร์เนาะตรงชื่อ TPP เนาะ
ไม่รู้
ตอนนี้
ไม่เต็ม
ครูขอเสียงทุกคนหน่อยว่าตอนนี้เห็นหน้าจอครูเป็น worksheet หรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วนะโอเค
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค ทุกคนพร้อมนะ
แอบมองอยู่นะ
Are you ready?
พร้อมแล้วครับ
โอเค
Yes, I am ready.
Yes.
โอเค Everyone ready? โอเค Exercise 3 Fill in the blank with the correct word.
Start.
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอาพวกคำเนี่ยที่ครูให้มาเนี่ยลงไปเติมในช่องว่างเนาะ blank แปลว่าว่างอะไรแบบนี้ ให้ถูกต้อง
สีส้มสีส้ม
เรามีคำว่า opaque translucent shadow แล้วก็transparent เนาะopaque แปลว่าอะไรนักเรียน
Opaque แปลว่า
วัตถุทึบแสง
แสง วัต
ถูกต้องแปลว่าทึบแสง
ถุแสง
translucent ล่ะ
วัตถุโปร่ง
โปร่งแสง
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 ถูกต้องวัตถุโปร่งแสง
โปร่งใส
shadow
ใช่ก็ถูกแล้ว
เงาเงา
เงา
เงา ถูกต้องครับ สุดท้าย transparent แปลว่า
วัตถุโปร่งใส
วัตถุโปร่งใสแต่ละคนจำลักษณะของทั้ง
ใส
3 ตัวนี้ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราไปนับ shadow ก็คือ transparent translucent แล้วก็ opaque เนาะ น่าจะ
26 คนเรียน8 คน
จำได้ โอเค คราวนี้ใครที่ไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยบอกครูเลยนะ คราวนี้เรามาดู ข้อแรก number one light cannot pass through
Opaque
object ถูกต้อง ข้อแรกตอบ opaque เพราะว่าอะไร
โค
cannot pass เลย ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นข้อแรกตอบ opaque ลายมือครูก็จะสวยนิดนึงเนาะเพราะใช้เมาส์เขียน โอเค
สวยค่ะ
โค
ต่อไป เรามาดูข้อที่ 2 กัน blank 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 เนาะช่องว่าง objects allow light to pass through it.
แชมแพน
Transparent.
Transparent เพราะว่าอะไร เขาบอกเขาว่า
Transparent
allow light to pass through them
แสงผ่านได้หมด
แสงผ่านได้หมดถูกต้องครับผม
แสงผ่านได้หมด
แสงสามารถผ่านได้
เขียนไปเลย เหมือนเดิมนะใครถูกติ๊กถูกใครผิดแก้ด้วย แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งเอามาส่งครูวันเปิดเรียนด้วย
นี่ค่ะโหคนฟัง
เฮ้ยทำไมเขียนไม่ออก
งานไหนอ่ะ
Transparent
เขียนไม่ออก
อ๋อ
ไอ้
โอเคต่อไป number 3 when light strike blank blank object only some of the light เราคิดว่าข้อนี้ครูจะตอบอะไร
Translucent Translucent
แทนรูเซน
ถูกต้อง
แทนรูเซน
เราดูจากตรงไหน only some of the light ถูกไหม
แสงบางตัวผ่านได้
Pass to them ถูกต้องครับผม
ผมใช้สมองส่วน
แสงบางตัวผ่านได้อันนี้ครูคิดอันนี้โจทย์ครูมันหล่นไปบรรทัดนี้อันนี้ขออภัยด้วย
ครึ่งหนึ่ง
โอเค
<laughs>
translucent
วิทย์แรง
ครูบอกไว้ก่อนว่าไอ้คำว่า ไอ้ที่ครูไฮไลท์สีแดงเนี่ย light strike เนี่ย strike คำเนี้ย strikes เนี่ย strike มันแปลว่าถ้าเกิดแปลตามตัวมันเลยนะแปลว่านัดหยุดงานอะไรแบบนี้แต่ณที่นี้แปลว่าแบบแสงมันหยุดอะไรแบบเนี้ย หยุด ประมาณนี้เนาะก็ดูบริบทมันด้วยเนาะเวลาเราแปล เพราะว่าแสงบางคนไม่หยุดงานหรอกอะไรแบบนี้ หรือว่าแสงขี้เกียจแสงเลยหยุดงาน Translucent โอเค ต่อไป number 4 object like air water
แทน Transparent
ถูกต้อง
Transparent
รู้ได้ยังไง
มันง่าย
อากาศน้ำคือมันโป่งโป่งเลยแหละ
มันง่าย มันโป่งถูกไหมแสงมันสามารถทะลุผ่านได้เก่งมากครับนักเรียนตอบไปเลย
ใส จัด
transparent โอ้ยค
ห้า
รูลำบากเหลือเกินตอนนี้
Object
Translucent
forest guard and giant paper are calling
แทนลูเซน
ต่อไป number 5 object like fortress gas and pressing paper are called จำได้ไหมว่า
ก็ translucent ไง Translucent
แทนลูเซน
ออพา
ใช่ translucent
ถูกต้องเพราะว่าอะไร fortress gas ก็คือ กระจกฝ้า
อันต่อไป shadow จ้า
ถูกไหม กระจกฝ้าเนาะจำได้ปะเนี่ย
จำได้อะ
จำได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับคราวนี้ตอบ translucent
อ๋อนี่แต่ละคนเหรอที่อยู่ในห้อง
อันต่อไปก็ ข้อสุดท้ายเลย shadow
อะไรนะครูเขียนไม่ถนัดแป๊บนึงนะ อ่า translucent สุดท้าย number six, the last อ่ะ blank blank is a dark area where light is blocked by
Shadow.
an opaque object
Shadow.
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 ถูกต้องครับผม shadow เพราะว่าอะไรเขาบอกว่า is dark area
Dark
ก็คือพื้นที่สีดำถูกไหม
เอ้า
ที่อยู่ข้างหลังอะไรวัตถุทึบแสงก็คือ shadow เป็นไง ใครถูกหมดบ้าง
ผม
มามีค่ะ
โน้โน้โห
โอเค
เจตาลินนะครับ
ตอนนี้มีกี่คนมี 11 คนจาก 29 หรือ 26
ไม่มานี่แล้ว
ครูทำไมถึงในกลุ่มมันมี37คนอ่ะ
นานไง มีบางคนไม่ยอมเข้ามา
หนึ่งสองสาม
ทำไมถึงในกลุ่มมันมี37คนอะ
เจ็ด
อ้าว
แปด
ก็
เก้า
อาจจะมีผู้ปกครองเราอะไรอย่างงี้เข้ามาด้วย
สิบ คุณจะพัดอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว
โอเค คราวนี้การบ้านผ่านไป สำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากก็จะเฉลยงานครั้งที่แล้ว แล้วก็จะมาอธิบายงานที่จะสั่งต่อไปนะ เพราะว่าบทเนี้ยมันเนื้อหาไม่เยอะ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเราจะไปเน้นที่Solar System นะใครรู้จัก Solar System มั่ง
ไม่รู้จักค่ะ
จักรวาล
ใช่จักรวาลถูกแล้ว เห็นบอกว่าอยากเรียนกันนี่ Solar System
ผมเห็นอยู่ในหนังสือ
ผมไม่อยากเลย
ผมอยากเรียน ชอบ Solar System
หรือต้องไปนั่งจดใน
เราจะได้
เนี่ยในนี้ผมก็จะทำเสร็จแล้วเนี่ยเหลือสองข้อ
ของผม
หนูยังไม่เสร็จรอ
เสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เหลือสองข้อ
ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
สำหรับอันนี้ครูตอนนี้พวกเราเห็นเป็นไอ้นี่ยังเป็นงานที่ครูที่จะให้
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว
โอเค เรามาดูเผื่อคนยังไม่รู้คำแรกคำนี้ direction แปลว่าอะไร
ทิศทาง
ถูกต้องครับผมทิศทางและคำนี้ล่ะ blur
เบลอแปลว่าเบอร์
เบลอหรือไม่ชัดนั่นเองเขียนว่าไม่ชัดละกัน
กระจกฟางเลยครู
ใช่ ถูกต้องแล้ว transparent
โปร่งใส
กูเขียนว่าใส่ไว้ก่อนเนาะโอเค translucent โปร่งแส
Translucent แสง
ง
โปร่งแสง
จึกจึกเขียนไปclear
เลย
Clearly ชัดเจน
ถูกต้องครับชัดเจน
ชัดเจน
Opaque ทึบ
หนูไปเปิด Google
Opaque คืออะไร
รูปแสง
Translate
ทึบแส
แสง
ง
Shadow เงา
ถูกต้อง Shadow เงา
ระยะทางต่อไประยะ
Distance ระยะทาง
ถูกต้องครับผมไม่เก่งจังเลย
รู้แล้ว
โอเค
รู้ละหมดละรู้ละหมดละ
ลายมือครูก็จะหนอนหน่อย <laughs> เพราะว่าครูเขียนไม่ชัด คราวนี้ ข้อแรก เขาถามว่า object
Transparent
ครูยังไม่บอกแล้วกันว่า
ทานเวน
อะไรแต่เขาบอกว่าแผน แสงเนี่ยมันสามารถที่จะทำไม ผ่านได้หมดเลยถูกไหม Allow light to pass through them ถูกต้องแสงมันผ่านทั้งหมดเลยควรจะเป็นอะไรต่อมาข้อที่2 number 2 objects allow some light แสงบางแสงเท่านั้นที่จะผ่านไปได้
Transparent Translucent
pass through them
ส่วนอันต่อไป
เราคิดว่าเป็นอะไร
The shape and
ต่อไปอันที่
เอ้ ย
size of shadow
3 object do not
พัน
is
allow light to pass through them
Opaque
ไม่สามารถผ่านได้เลย
Opaque
คิดว่ามันน่าจะคืออะไรครูยังไม่เฉลยแล้ว
Opaque
ยอม
กันเอาไว้
Opaque
สีน้ำสีผืดอ่ะ
เฉลยพรุ่งนี้
of the
อ้าว
ต่อไป
light.
ไป
ข้อที่ 4จุดจุดจุด
บอกแค่สามพอ
are the dark area produced when light is blocked
โอ้
by an object เหมือนเดิม
ย ข้อ 1 2 4ง่ายแต่ข้อห้าข้อ7 ยากมาก
พื้นที่สีดำ ข้างหลังวัตถุ ทึบแสง
เออ
อันนี้มันไม่มีทึบแสงหรอกแต่เขาบอกว่ามันถูกกันไว้โดย
ดูจะพ่อดูจะล้นไม่เลย
วัตถุนะบล็อกตัวนี้ว่าแบบว่ากันอะไรแบบนี้บล็อกคำเนี้ย
Shadow
อะไรแบบนี้เนาะกันไว้ โดยวัตถุเราคิดว่าน่าจะคืออะไร ต่อไป number 5 the shape and size of a shadows depend on the จุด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 
โอ้ย
เราคิดว่าไอ้รูปร่างและไซส์เนี่ย shape ตัวนี้แปลว่ารูปร่างนะ and size size แปลว่าขนาด รูปร่างและขนาดเนี่ยของ shadow เงา depend on depend on แปลว่าอะไรครับนักเรียน
เอ้ย
On แปลว่าบน
เออ
ไม่ใช่ <laughs> เอาคำนี้
บนค่ะ
depend on depend on
Depend on แปลว่าอะไรวะ
Depend on คำนี้จำไว้เลยนะแปลว่าขึ้นอยู่กับ
อืม
ขึ้นอยู่กับ the อะไรไม่รู้จุดจุด of the light source and the จุดจุดจุด between the object and the light source อันนี้อาจจะยากนิดนึง
And the
Source นักเรียนรู้ไหมว่า source คำนี้แปลว่าอะไร S O U R C E
ความสว่างเหรอครู ความสว่างของแสงเหรอ
แสงเหรอครู
ความสว่างของแสง
แอปแปลมาแล้วอ่ะ
แปลมาแล้ว
อะไรเหรอ
แอปแปลมาแล้วอ่ะ
อะไรนะ ข้อไหน
นี่ไง
S
ข้อ
5ล่างอ่ะ
อ๋อ ลืม
ก็เราทำด้วยกันอ่ะ
เฉลยแล้วกัน source คำนี้แปลว่าแหล่งที่มา source of
ก็กำเนิดแสง
energy source of light อะไรแบบนี้ก็คือแหล่งที่มาของแบบ เชื้อเพลิง
แหล่งกำเนิดแสง
ถูกต้องแหล่งกำเนิดแสงอะไรแบบนี้ เป็นแหล่งที่มาเนาะโอ้ไม่ชัดเลย ทำไม่ได้ ก็ไปหาดูว่า ไอ้พวกเนี้ยมันน่าจะตอบอะไรบ้าง
เสร็จแล้ว
ต่อไป glassware
โอ้เนี่ยที่เปิดอยู่ปิดไม่ได้
transparent so we can see
เราจะออกไง
the object in it
ไปกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยว มีคนไปกินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะเตยหอมแน่เลยหนูได้ยินเสียง
ข้าวก่อน
ครูไปฉี่ก่อน
ใครไม่ดังๆเชื่อผิดด้วยไม่ได้ยินครูปอเลย
ครูขอไปฉี่ก่อน
เลย
หนูไปด้วยก็ปวด หนูกินน้ำเยอะ
คนดูมวยไทย
โอเคเดี๋ยวระหว่างเพื่อนไปเข้าห้องน้ำตอนนี้มีเท่า11คนเท่าเดิมเนาะ
ไม่ได้ยินเสียงครูเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะ
คนที่เข้าห้องน้ำกลับมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะ
มาครับ
ต่อไป number 6 ข้อที่6 glassware แปลว่าเครื่องแก้วนะ
ค่ะ
แก๊สเครื่องฝ้าเครื่องแก้ว are transparent transparent คือ
Transparent แปลว่าวัตถุโปร่งใส
วัตถุโปร่งใส เครื่องแก้วเป็นวัตถุโปร่งใส so we can see จุดจุดจุดเราสามารถเห็น
หนูตอบได้
เราสามารถเห็น
อะไร the
เห็น
จุดจุดจุด
object in it ก็คือสามารถเห็นวัตถุข้างในนั้นเราคิดว่า
วัตถุ
มันน่าจะตอบอะไร
ได้
เราสามารถเห็นอะไร เพราะว่ามัน
วัตถุได้จุดจุดจุด
อันนี้เราก็ไปคิดเอาเองละกันนะ เฉลยพรุ่งนี้บอกไปแล้ว สุดท้าย the last one number 7 the object behind for test gas for test gas อันนี้แปลว่าอะไรครับ กระจกฝ้า
ข้าว
เมื่อหลัง
นั่นเอง
เหนียวส้มตำไก่ย่างดอกไม้มาปลามาแล้วจ้า
ใครขายไก่ย่าง
ให้เสียงดังๆช่วยปิดหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่า
ขอตั้งนิดนึงอ่ะ
the object behind for test gas appear appear คำนี้นะครับ A P P E A R appear แปลว่าปรากฏ
อ้อมปิดไหม
เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลได้ว่าวัตถุที่อยู่ข้างหลัง
เสียงมันดัง
behind แปลว่าข้างหลังเนาะ กระจกฝ้าเนี่ยปรากฏเป็นอย่างไร แล้วครูถามก่อนว่า for test gas เนี่ยหรือกระจกฝ้าเนี่ย มันเป็นวัตถุอะไรครับ ระหว่าง transparent หรือ translucent
ทรานลูเซนต์ค่ะ
ถูกต้องครับผมเป็น
Translucent ค่ะ
translucent เพราะฉะนั้นเราคิดว่า
Translucent
ภาพที่ปรากฏข้างหลังวัตถุนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง โอเค ใครมีคำถามข้อไหนไหมครับที่ไม่ใช่ถามคำตอบอะ
เบอร์
ใครเลออ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
นะ ไม่ใช่ว่าครูผมมีคำถามครับ
ไม่มีค่ะ
ข้อหนึ่งตอบอะไร เดี๋ยวแบบนี้ เปิดเทอมเจอกัน ถ้า ไม่มีคำถามอะไรแล้ว
เพื่อนออมเนี่ย
มันไม่มีใครพูดอะไรเลย
ก็ อะไรนะ
อือฮึ
มีคำถามไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเพราะฉะนั้นข้ามนี้ก็
เดี๋ยวครู
ครับ
จะมีคำถามว่าเมื่อกี้ใครเป็นคนเลอหนูได้ยินเสียงเลอด้วย
ว่า อันนี้ก็ต้อง
เพชรแน่นอนเลยเพชรอ่ะเพชรอ่ะ
เหมือน
อะไรอะอยู่ดีก็มาโทษกันเนี่ย
อันนี้เราก็ต้องใช้
ก็เพชรชอบเลยอ่ะ เออ
เกี่ยวอะไร
จักรยาน
ใช่
ด้วยกับตอนเรียนอะ
ในการฟังแล้วกันนะใช้จักรยานนะไม่ใช่วิจารณญาณ โอเค
ครูหนูมีคำถาม
สำหรับ ว่ามา
คาบต่อไปเรียนอะไร
อ้าวตารางเขาว่า
สังคม
สังคมเหมือนนะ
สังคม
ครูก็จำไม่ได้เหมือนกันครูจำได้ค่าตัวเองสอน
ใช่สังคมเหรอ
ประวัติ เอ้ยสังคมหรือประวัตินะ
อ๋อ
เดี๋ยวดูให้
สังคมหรือประวัติ
สังคม
แป๊บนึง
ไม่เหรอ
สังคมหรือเปล่าได้แหละไม่รู้อะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ค่ะเหว
ประวัติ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 
วันนี้วันอะไรจันทร์อังคารพุธ
วันนี้วัน
วันอังคาร
อังคารสังคม
วันอังคารมั่วเหว
สำหรับพรุ่งนี้เดี๋ยว
สุขค่ะ
ครูจะเอาเรื่องที่มันไม่มีหนังสือมาสอนเราด้วยนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องแสงเพิ่มเติมเนี่ยแหละ เดี๋ยวครูอาจจะอัดเป็นคลิปมา ก็คือเดี๋ยวครูจะเหมือนกับว่า ก็คือเหมือนเปิดคลิปให้เราดูแหละ แล้วครูจะแปลด้วยว่าไอ้คลิปตรงเนี้ยเขาพูดถึงอะไรยังไงบ้างเนาะอะไรแบบนี้
ครับ
โอเคเนาะ
หนูอยากเรียนเรื่อง solar system แล้ว
ยังก่อนยังก่อน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ครับผม
หนูเรียนมันหลายรอบ
ป่าเจนเรียนวิชาต่อไปเลย
บาย
ครับอย่าเพิ่งออกนะ
อย่าลืมไปทำงานนี้มาด้วยนะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
bye bye เด็กๆเสร็จแล้ว โอ้ เก่งมาก
ออมทรัพย์
อะไร
เสร็จแล้ว
เอ็งรู้ปะ